สรุปผลการดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
หมวด พระมหากษัตริย์
วันที่ สาม ธันวาคม นายมนู พุกประเสริฐ นายกอบจ.สุโขทัย เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสา เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีรองนายก เลขานุการนายก สมาชิกสภา คณะผู้บริหารอบจ.สุโขทัย ร่วมในพิธี ในการนี้ นายกอบจ.สุโขทัย นำคณะผู้บริหาร จิตอาสาพระราชทาน บุคลากรในสังกัดอบจ.สุโขทัย ครู และนักเรียน จากโรงเรียนวัดวังสวรรค์ ร่วมกันทำความสะอาด รอบบริเวณสถานีขนส่งผู้โดยสารเฉลิมพระเกียรติ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ณ สถานีขนส่งผู้โดยสารเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสุโขทัย วันที่ ห้า ธันวาคม นายกอบจ.สุโขทัย พร้อมด้วยรองนายก สมาชิกสภา คณะผู้บริหาร และบุคลากรในสังกัด ร่วมโครงการปลูกเพื่อพ่อ ปลูกต้นตาล หนึ่งหมื่น ต้นเพื่อคนสุโขทัย เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ครบรอบ หกสิบเก้า พรรษา และเพิ่มพื้นที่สีเขียวในจังหวัดสุโขทัย โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาด รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย หัวหน้าส่วนราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมปลูกต้นตาล จำนวน สิบห้า ต้น โดยอบจ.สุโขทัย ได้สนับสนุนพื้นที่เพื่อใช้ในการปลูกต้นตาล ณ เกาะกลางแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์รูปหัวใจ
ด้านการส่งเสริมและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม นายกอบจ.สุโขทัย เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง โครงการทำถนนดินซีเมนต์ผสมยางพารา โดยการยางแห่งประเทศไทย สาขาสุโขทัย เพื่อเป็นการส่งเสริมและพัฒนาการใช้ยางพาราในประเทศตามนโยบายของรัฐ โดยมีนายธีรศักดิ์ ตาออส ผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทย สาขาสุโขทัย นางลำไย ภูลพาณิชย์อุปถัมภ์ ประธานกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางคีรีมาศรวมใจ นายไพโรจน์ พุทธาไสย ประธานเครือข่ายสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางจังหวัดสุโขทัย หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และพี่น้องชาวเกษตรกรในจังหวัดสุโขทัย ร่วมการประชุม ณ ห้องทะเลหลวงสอง อบจ.สุโขทัย ในการนี้ อบจ.สุโขทัย สนับสนุนบุคลากร และเครื่องมือในการออกแบบพื้นที่ดำเนินโครงการ ทำถนนดินซีเมนต์ผสมยางพารา ในพื้นที่แปลงทดสอบสาธิตการปลูกแบบเกษตรผสมผสาน
ด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต ส่งเสริมการศึกษา และสุขภาพที่ดี
วันที่หนึ่งและวันที่สิบสามธันวาคม นายกอบจ.สุโขทัย พร้อมด้วยรองนายก สมาชิกสภา และคณะผู้บริหารอบจ.สุโขทัย ร่วมกับโรงพยาบาลสุโขทัย ให้บริการ แนะนำ อำนวยความสะดวก พี่น้องประชาชน ที่เข้ารับการฉีดวัคซีนซีโนฟาร์ม เข็มที่สอง และรอบ Walk-in ในวันที่หนึ่ง และวันที่สิบสามธันวาคม จำนวนทั้งสิ้น แปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราย ณ อาคารอเนกประสงค์ อบจ.สุโขทัย วันที่สาม และวันที่สิบเจ็ดธันวาคม รองนายกอบจ.สุโขทัย พร้อมด้วยบุคลากรกองช่าง ลงพื้นที่ตรวจงานรื้อถอนบ้าน ที่ได้รับความเสียหายจากเหตุเพลิงไหม้ จำนวนสี่หลังคาเรือน ณ หมู่สอง ตำบลดงเดือย อำเภอกงไกรลาศ และลงพื้นที่สำรวจกุฏิพระที่ได้รับความเสียหายจากเหตุเพลิงไหม้ ณ วัดหนองกลับ หมู่สาม ตำบลหนองกลับ อำเภอสวรรคโลก โดยอบจ.สุโขทัย นำเครื่องจักรกลพร้อมเจ้าหน้าที่ ดำเนินการปรับพื้นที่เพื่อให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้น วันที่เก้าธันวาคม นายกอบจ.สุโขทัย มอบทุนการศึกษา จำนวน สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เพื่อให้การช่วยเหลือค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในการศึกษาให้กับนักเรียนผู้ยากจนหรือด้อยโอกาส ส่งเสริมและสนับสนุนนักเรียนในจังหวัดสุโขทัยให้ได้รับการศึกษาและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ณ สำนักงานอบจ.สุโขทัย วันที่ สิบสี่ ธันวาคม นายกอบจ.สุโขทัย พร้อมด้วยสมาชิกสภา และเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขอบจ.สุโขทัย ลงพื้นที่มอบเงินช่วยเหลือตามโครงการสงเคราะห์ผู้ป่วยที่ยากไร้ของอบจ.สุโขทัย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่ตำบลทุ่งยางเมือง อำเภอคีรีมาศ จำนวน สาม ราย โดยมีผู้นำท้องที่ ท้องถิ่น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมมอบเงินช่วยเหลือ และออกเยี่ยมบ้านผู้ป่วย เพื่อมอบเงินช่วยเหลือ เป็นค่าเดินทางไปรับการรักษา ณ โรงพยาบาลที่ตนรักษาอยู่ วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม นายกอบจ.สุโขทัย เป็นประธานเปิดโครงการแข่งขันเปตอง อบจ.สุโขทัย ต้านยาเสพติด โดยมีรองนายก สมาชิกสภา คณะผู้บริหาร และบุคลากรในสังกัด ร่วมพิธีเปิดโครงการ เพื่อเป็นการเสริมสร้างความสามัคคี และมีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย โดยใช้กีฬาเปตองเป็นสื่อ รวมถึงส่งเสริมให้บุคลากร ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และรักษาสุขภาพ ณ สำนักงานอบจ.สุโขทัย วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม อบจ.สุโขทัย มอบชุดตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ชุด ให้กับหน่วยงานต่างๆในจังหวัดสุโขทัย ได้แก่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานสุโขทัย จำนวน สามพัน ชุด โรงพยาบาลบ้านด่านลานหอย จำนวน หนึ่งพัน ชุด วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุโขทัย จำนวน หนึ่งพัน ชุด วิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัย จำนวน สองร้อย ชุด โรงเรียนหนองปลาหมอวิทยาคม จำนวน ห้าสิบ ชุด โรงเรียนบ้านด่านลานหอย จำนวน สามร้อย ชุด โรงเรียนตลิ่งชันวิทยานุสรณ์ จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ชุด และสถานีวิทยุอสมท จังหวัดสุโขทัย จำนวน ห้าสิบ ชุด เพื่อใช้ในการตรวจขั้นต้น คัดกรองแยกกลุ่มผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ออกจากชุมชนได้อย่างรวดเร็ว และควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆ ร่วมรับมอบ ณ อาคารอเนกประสงค์ อบจ.สุโขทัย วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม นายกอบจ.สุโขทัย ในฐานะประธานกรรมการกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการจัดหาอุปกรณ์สำหรับโรงพยาบาลสุโขทัย ศูนย์ยืมอุปกรณ์เพื่อดูแลและฟื้นฟูสมรรถภาพ ผู้สูงวัย ผู้พิการ ผู้ป่วยระยะกึ่งเฉียบพลัน และการดูแลผู้ป่วยแบบระยะยาว โดยกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพ จังหวัดสุโขทัย สนับสนุนงบประมาณ จำนวน ห้าแสนห้าหมื่น บาท ให้แก่โรงพยาบาลสุโขทัย ในการจัดซื้อเครื่องมือ อุปกรณ์ทางการแพทย์ ประจำศูนย์ยืมอุปกรณ์ เพื่อเพิ่มช่องทางการเข้าถึงระบบบริการสุขภาพ ให้ผู้ป่วย ผู้สูงวัย ผู้พิการ ผู้ป่วยระยะกึ่งเฉียบพลัน และการดูแลผู้ป่วยแบบระยะยาวในจังหวัดสุโขทัย มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ณ ห้องประชุมศรีสุโขทัย ชั้น สี่ อาคารเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลสุโขทัย วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม นายกอบจ.สุโขทัย เป็นประธานพิธีมอบวัสดุการเกษตร วัสดุวิทยาศาสตร์ และวัสดุเวชภัณฑ์ ให้แก่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสุโขทัย งบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท โดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสุโขทัย จะนำเวชภัณฑ์ดังกล่าว ใช้ในการรักษาสัตว์ของเกษตรกรผู้เลี้ยงโค กระบือ ควบคุม ป้องกัน และรักษาโรคลัมปีสกิน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ณ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสุโขทัย